ไปไปข้างบนก็ได้ไปข้างบน
วิธีการใส่ใส่ชุดแบบนี้แล้วเขาต้องทำยังไงในการเดินเข้ามา
เราก็ฉีดเหมือนกัน
โอ้ย
หวาน
อุ้ยแรงมาก
สวัสดีทุกคนนะคะ
สวัสดีทุกคนครับ
สวัสดีค่ะ
โอเคครับ เออเดี๋ยวระวังไอ้นี่
ไปค่ะอู้โบแม่สวยมาก
เบาๆเลยวันนี้
เบาๆ
ฝากไข่ไข่ยังไงคะ
ฝากต้องชี้แจงตรงนี้นะคะ ว่าการฝากไข่แต่ว่ายังไม่ฝากครรภ์นะคะ
เออเพราะว่าทุกคนทักแบบยินดีด้วยนะ ยินดีอะไรนะครับ
ยังไม่
คุณดาวไงคะคุณดาวแบบมีน้องยังครับผมใจเย็นๆนะฮะ
แสดงว่ามีคนเข้ามายินดีเยอะ
เยอะมาก
ก็ล่าสุดไปทำงานค่ะ แล้วเป็นงานกีฬาสีเราก็แบบเหมือนเต้นสันทนาการให้กับแฟนๆ
อ่าฮะ
ก็มีคนทวีตว่าพี่ดาวเป็นห่วง เพราะว่าพี่ดาวอ่ะเขาท้องอยู่ไม่ใช่หรอเขาเต้นยับขนาดนี้ได้ยังไง เราก็เลยจะบอกตรงนี้นะคะ ว่ายังไม่ได้ท้องนะคะ แค่ฝากไข่ยังไม่ฝากครรภ์นะคะ
เออกระบวนการแล้ว
ใช่ค่ะ
อธิบาย
เรียบร้อยไปแล้วเนาะ
ก็คือดาวต้องอธิบายก่อนว่าดาวอ่ะไม่ได้ไม่ได้มีลูกยากอะไรหรอกแต่ว่าคือด้วยความที่ดาวอ่ะเข้า สามสิบห้า ไปแล้ว แล้วหลังจากเนี้ยค่ะ มันก็จะเรียกว่าไข่มันก็จะร่วงโรยตามกาลเวลา
ตามอายุตามอายุ
ใช่ ซึ่งผลที่ออกมาเนี่ยคือดาวจะไข่เยอะมากแบบ ห้าสิบ ฟองอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันใช้ได้จริงๆอ่ะคือแค่แบบ ยี่สิบสาม เพราะฉะนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าโหดีเหมือนกันที่เราเหมือนไปจัดการมันให้ให้ไวขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วยี่สิบสาม ฟองนั้นเนี่ยมันก็ดันเป็น ยี่สิบสาม ฟองที่แบบเหมือนหน้าจริง ๆ ไข่คนเรามันต้องหน้าเรียบ แต่ของเราคือหน้าขรุขระแล้วอ่ะคุณหมอบอกว่าจริงๆแล้วมันเกิดมาจากแบบ ความสูงวัยของเรา มันเกิดมาจากความแบบอายุเยอะเนี่ยแหละค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเออ เราอยากจะแชร์เรื่องเนี้ยให้ให้ทุกคนเหมือนแบบให้ผู้หญิงเนี่ยวางแผนอนาคตของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเพราะเวลามันก็ผ่านไปเรื่อยๆ ก็เลยเหมือนทำคอนเทนต์แล้วก็แชร์ให้ทุกคนดูด้วย
พี่แกก็ดูแลดีเลยเหมือนกันยังไงครับ
ก็พยายามครับ เพราะว่า เขาก็มีคนพูดมาเหมือนกันว่า ถ้าเริ่มฉีดฮอร์โมนแล้วเนี่ย
อืม
เราก็เหมือนซ้อมเวลาเขาท้องใช้คำนี้ดีกว่า เพราะว่าพอเขาฉีดฮอร์โมนฮอร์โมนเขาจะแบบสวิงมาก
อ่า
ก็จะเป็นสอง week ที่แบบ เจอแต่ละแต่ละวันคือจะไม่เหมือนกันเลย คนละร่าง อะไรเงี้ยครับ หรือแบบพูดอะไรผิดนิดนึงก็แบบกลายเป็นเรื่องแบบโหร้องไห้แบบสุดๆอะไรเงี้ยครับ ก็คือต้องพยายามทำความเข้าใจเขาเยอะๆอะไรเงี้ย
ตอนนั้นกัดฟันไหม
อืมจริงๆจริงๆสำหรับผมนะผมว่า เขาอ่ะก็ช่วยครึ่งหนึ่งสำหรับผมนะหมายถึงว่าเขาเขาก็เตรียมตัวรู้แล้วว่าโอเคเดี๋ยวมันจะอาจจะมีเหตุการณ์แบบนี้เขาก็พยายามจะใจเย็นที่สุดแหละ แต่เห็นเลยว่าบางทีแบบเขารู้แหละว่ามันเกิดจากภาวะแบบอันเนี้ยแต่เขาก็ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ไง ก็ร้องร้องไห้แบบมันก็ก็รู้แหละว่ามันงี่เง่าแต่ก็ก็มันก็มาอะไรเงี้ยครับผม
เข้าใจใช่ไหม
ก็ต้องคือคือไม่มีปัญหาครับเพราะว่าเพราะว่าเรารู้สึกว่า เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เรารู้แล้วเราต้องเจอแล้วแบบเอาจริงแค่เขาแบบต้องฉีด เอ่อแบบไม่รู้กี่เข็มอะเป็นเวลาสองอาทิตย์อะแค่นี้มันทรมานทรมานผมเยอะ ผมฟังเขาบ่นเขาเขาด่าเขาอะไรได้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับสบายมาก
แต่เรารู้ตัวไหม
อ่า
ค่ะ
รู้ตัวไหมตอนที่เราแบบ
การบ่นการด่านี่รู้ตัวไหมคะ
อย่างเงี้ย
หนูอะไม่ได้ไม่ได้ด่าหรอกแต่หนูแบบบ่นแล้วก็เหมือนแบบเราจะตาขวางขึ้นหน่อยนึงอะไรเงี้ย
ไม่ได้ด่าไม่ได้ด่า
อ่าเอารู้ตัวอันนี้รู้ตัวอันนี้
ใช่
หน่อย
รู้ตัว
อันเนี้ยรู้ตัวเราจะตาขวางขึ้นหน่อย
นึง หน่อยนึงเนาะหน่อยนึงแหละหน่อยนึงหน่อยนึง
แบบปิดประตูดังก็จะแบบ
ใช่นิดอะไรนิดอะไรหน่อยอะไรเงี้ยซึ่งบางทีประตูผมไม่ได้ปิดนะบางทีแบบลมมันแรงเอออะไรเงี้ยเราจะแบบมีนิดนึงหรือแบบพูดโทนเสียงเปลี่ยนบางทีเราก็แบบทำงานเนาะเขาถามอะไรเราก็คุยงานไปเสียงแบบแข็งนิดนึง
อ่า
อืม
เอาละทำไมพูดจาไม่ดีทำไมคุยทำไมต้องพูดจาไม่ดีเลยก็เลยอ่ะโอเคไม่เป็นไรถือว่าเขากำลังแบบอยู่ในช่วงนี้อะไร
เออ
ตอนนี้มันถือเป็นช่วงช่วงโอกาสของเราไหมคะพี่ดาว
ไม่หรอกค่ะคือจริงๆเนี่ยเดาอ่ะมันไม่ใช่แค่เขากลัวเสียเราไปนะเดาก็กลัวเสียเขาไปเหมือนกัน
โอ
โอ้
เพราะฉะนั้นอ่ะเราพยายามพยายามตั้งสติค่อนข้างค่อนข้างเยอะค่ะแต่อย่างที่บอกว่าพอเราไข่เยอะมากอ่ะแล้วมันโตขึ้นระดับฮอร์โมนเรามันก็จะยิ่งมากขึ้นกว่าคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย
้ย ถูกต้องครับ
แล้วเราก็ต้องขอบคุณเขาด้วยที่จริงๆเขาไม่ได้จำเป็นที่จะต้องไปกับดาวเลยเพราะว่าดาวรู้สึกว่าไข่เนี่ยน้องยี่สิบสามคนที่อยู่กับดาวเนี่ยสุดท้ายแล้วอ่ะด้วยความที่ชีวิตคนอ่ะเนาะอีกห้าปีสิบปีเราก็ไม่รู้มันจะเกิดอะไรขึ้นเราจะได้ใช้กับเขาหรือเปล่าเราก็ไม่รู้
เดี๋ยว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 
เอาอีกแล้ว
อันนี้คือเผื่อ
คำนี้
อาเพื่อ
คำนี้พูดไม่ได้คำพูดไม่ได้ถอนคำพูดก่อน ถอนคำพูดคำนี้พูดไม่ได้
sensitive sensitive
เออพูดไม่ได้
เราก็เลยเหมือนแบบว่าไม่ได้อยากให้เขามาอยู่ในคลิปเราขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแต่ว่าคือเขาก็เป็นคนที่เหมือนแบบเสนอตัวเขามาเองว่าเออเขาอยากทำให้จริงๆเพราะว่าเขาไม่อยากให้เราลำบากแล้วเขาก็
โอ้มันลำบากจริงครับมันลำบากจริง
เออเขาก็ตื่นเช้าไปเรียนรู้เรื่องการปักเข็มเรื่องอะไรต่างๆเป็นเพื่อนเราซึ่งเราก็แบบเราก็บอกตรงๆว่า เราก็เขาก็ได้ใจเราจากตรงเนี้ยค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
โอ้ยจริงหรือเปล่า
แดง แดงก็ช่วยเขาปากด้วย
ผมก็คือต้องผสมยาครับแล้วก็ต้องคอยช่วยเขาจำว่าแบบมันต้องฉีดสลับข้างกันเนาะที่ที่ที่ท้องน้อยอะไรเงี้ยก็ต้องจำว่าอันไหน
เป็นคนทำเองหมดเลย
ทำไปแล้วนะอะไรเงี้ยครับแล้วก็แบบก็จะมีบางวันแบบที่แบบ ต้องจัดเวลางานให้แบบเพื่อให้ตรงกับกับเวลาที่เขาต้องฉีดยาเพราะมันต้องฉีดเวลาเดิมอะไรเงี้ยครับ
ใช่
ใช่ก็ก็ต้องมาวางแผนกันอะไรเงี้ยครับ
อันนี้คือทำการฝากแล้ว
เรียบร้อยหมดแล้วค่ะ
เรียบร้อยเรียบร้อย
เสร็จสิ้นหมดแล้ว
เสร็จสิ้นแล้ว
ได้มาทั้งหมดยี่สิบสาม
ยี่สิบกว่าฟองใช่ครับ
ได้ทั้งยี่สิบสามฟองใช่
อย่างไรคนก็รู้ว่าปีนี้จะมีข่าวดีเลยไหมคะเพราะเราก็เหมือนเริ่มต้นวางแผนชีวิตครอบครัวกันไว้แล้ว
ลุ้นกันครับผมลุ้นลุ้นไปด้วยกัน
รางวัลที่หนึ่งมันไม่น่าถูกแล้วดาว รางวัลที่หนึ่งมันไม่ถูกแล้ว
นั่นเอางี้ดีไหมทุกคนคะซูมหน้าเขาทีค่ะช่วยจับผิดหน่อยช่วยจับผิดหน่อยว่าแบบเมื่อไหร่นะอะไรยังไง
คือรออยู่เหมือนกันรอเอ่ยอยู่
คือ
เขาถามตลอดเขาถามตลอด
คือ
ผมก็เลยบอกว่าหรือจะให้บอกหมดเลยไหมล่ะงี้เออ
ใช่ วิธีการให้หนูหยุดถามคือเขาบอกว่ามาเดี๋ยวบอกให้หมดเลยว่าวางแผนอะไรไว้บ้าง
ว่าเตรียมอะไรไปบ้างเออ
เออหนูก็จะแบบคิกคักคิกคักอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีเซอร์ไพรส์แหละ
เออ มีเซอร์ไพรส์แหละครับผมมันคงมันไม่หนีไปกว่านี้หรอกเพราะถ้าหนีไปกว่านี้ผมโดนคนทั้งประเทศด่าเหมือนกันพูดตรง
ปีนี้ไหมคะปีนี้ไหม
อะไรนะครับ
ปีนี้ไหม
มันต้องปีนี้แหละครับผม
รู้แล้วนะรู้แล้วนะ
เท่านั้นเธอเธอตื่นเต้นอะไรปีที่แล้วฉันก็บอกว่าปีนี้ไง แล้วตื่นเต้นอีกรอบหนึ่งเงี้ยเหรอ
ตื่นเต้นเพราะว่าวันนี้เธอยืนอยู่ข้างๆแล้วก็มีสักยีสักขีพยานมันเยอะ
อ่า นับตั้งแต่วันนี้ดาวจะต้อง
แต่งหน้าทุกวัน
แต่งหน้าทำผมเล็บต้องสวย
ทุกคนคะ คุณจะไม่ได้เห็นเล็บเปื่อยๆแบบนี้ มันจะต้องเฟ้นสีขาว French nail
จ้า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  จ้าจ้า
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
พี่เจอใครเจอกัน
อย่าลืมกระเป๋า
<laughs>